ชาวเน็ตแห่ขุดมือที่สามอั้มไฮโซพกหลังลือเลิกกันแล้วพร้อมชี้เป้า จากกรณีข่าวลือคู่รักอั้มพัชราภาและไฮโซพกถูกจับตาว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไร เลิกกันหรือไม่ เพราะช่วงวันปีใหม่ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นภาพทั้งคู่ไปฉลองด้วยกัน แถมมีคลิปที่ยิ่งเพิ่มความสงสัยเมื่อ อั้มบุกไปบ้านพี่เอกลางวงเมาส์ของเพื่อนๆพร้อมบอกว่ารู้ว่าเพื่อนๆต้องเมาเธอแน่ๆเพราะเรื่องขอ ของเธอใหญ่กว่าเรื่องที่พี่เอกกระเป๋าหายล่าสุดก็มีประเด็นใหม่มาเพิ่มต่อมความเผือกชาวเน็ตขึ้นไปอีกหลังนักข่าวบันเทิงคนดังแจ็คเกอรีนไทยรัฐ ต่อสายตรงหาพี่เอสุภชัยเพื่อถามไถ่เรื่องราวและได้ข้อมูลมาว่างานนี้อาจจะมีมือที่สาม แถมสาวคนนั้นยังไม่ไก่กาดังอยู่เข้าวงการมาสักพักใหญ่ๆแต่ยังไม่บอกว่าเป็นนางเอกหรือนางร้าย รอฟังจากฝั่งของสาวอ้ำกันอีกทีด้านชาวเน็ตหลังได้ฟังก็แห่สืบกันใหญ่ว่าเธอคนนั้นที่กล้ามาล้วงคองูเห่าฉกไฮโซพกจากอก ซุปตาตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภาคือใครกันแน่โดยมีการคอมเมนต์กันไปต่างๆนานาเช่นแจ็คเกอรีนบอกมีมือที่สาม ที่เป็นคนดังประมาณหนึ่งคนในวงการรู้จักอาจ้าขนาดพี่อ้ำยังโดนนอกใจ หลังพรุนแสดงว่าคนใกล้ตัวแน่ๆอยากใส่ใจขึ้นมาทันทีเมื่อมีคำว่าหลังพรุนหูตั้งตรงคำว่ามือที่สามนี่แหละปักรอและอื่นๆ